ส่วนช่วงนี้ค่ะ ไฟเขียวเลยนะคะ โคแสนล้านนำร่องอนุมัติสินเชื่อ 5,000 ล้านบาทค่ะ รายละเอียดเป็นบือติดตามพร้อมกันในช่วงของ
แหลงสะคิดสะกิดข่าวค่ะ
แหลงสะคิด สะกิดข่าว
ครม.ไฟเขียวโคแสนล้านนำร่องอนุมัติสินเชื่อ 5,000 ล้านบาท แก้ปัญหาความยากจนจ้า สวัสดีจ้า วันนี้น้องสาวหนุ่ยเอานโยบายสำคัญของรัฐบาลมาบอกกันแล้วเพราะว่าคณะรัฐมนตรีเขามีมติเห็นชอบในหลักการโครงการโคแสนล้านนำร่องแล้วก็มอบหมายให้สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและการชุมชนเมืองแห่งชาติหรือว่าสทบด้วยนะรับไปตั้งคณะทำงานเพื่อพิจารณารายละเอียดและก็งบประมาณอีกคนก่อนเสนอคณะรัฐมนตรีจ้าโดยโครงการโคแสนล้านนำร่องหน้าเป็นโครงการของสทบเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาความยากจนของประชาชนโดยเป็นการดำเนินการภายใต้กรอบวงเงินสินเชื่อของสถาบันการเงินที่กำหนดกรอบวงเงิน 5,000 ล้านบาทให้สินเชื่อแก่กองทุนหมู่บ้านสำหรับให้สมาชิกกองทุนหมู่บ้านเนี่ยนะกู้ยืมเพื่อประกอบอาชีพเลี้ยงโคจำนวน 100,000 ครัวเรือนครัวเรือนละ 50,000 บาทจ้าโดยประชาชนผู้เข้าร่วมโครงการเนี่ยนะก็จะได้รับคำแนะนำการเลี้ยงโคจากกรมปศุสัตว์และก็รัฐก็จะจัดหาตลาดเพื่อรองรับต่อยอดในการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับสมาชิกกองทุนหมู่บ้านซึ่งก็จะสามารถสร้างรายได้ต่อครัวเรือนอย่างน้อยนี่นะ 240,000 บาทต่อครัวเรือนจากต้นทุนที่เราลงทุนไปเพียง 50,000 บาทหรือว่าเพิ่มขึ้น 4.8 เท่าในระยะเวลา 5 ปีนะจ๊ะซึ่งน้องสาวหน่อยคิดให้เลยว่าโค2ตัวก็เฉลี่ยราคาตัวละ 25,000 บาทสร้างรายได้ไม่น้อยว่า 120,000 บาทต่อตัวนั่นแหละจ้านอกเหนือจากนี้ก็มีการลงนาม MOU ส่งเสริมเลี้ยงปศุสัตว์โดยนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะรวมเขาก็เป็นสักขีพยานการลงนาม MOU ส่งเสริมให้ความช่วยเหลือทางวิชาการและก็เทคโนโลยีในการพัฒนาอาชีพที่เกี่ยวข้องกับปศุสัตว์ระหว่างกองทุนหมู่บ้านเพื่อจะได้เป็นการส่งเสริมแล้วก็พัฒนาอาชีพการเลี้ยงสัตว์ของสมาชิกกองทุนหมู่บ้านและการชุมชนเมืองที่เข้าร่วมโครงการของสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและการชุมชนเมืองแห่งชาติและก็กรมปศุสัตว์นั่นแหละจ้านอกจากนี้เนี่ยนะสำนักงานกองทุนหมู่บ้านก็จะส่งเสริมให้กองทุนหมู่บ้านและก็ชุมชนเมืองเข้าถึงแหล่งเงินทุนเกี่ยวกับการประกอบอาชีพในการเลี้ยงโคแล้วก็เลี้ยงสัตว์ที่เกี่ยวข้องกับปศุสัตว์อีกด้วย นอกเหนือจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเขาก็ได้วางแนวทางขับเคลื่อนอุตสาหกรรมฮาลาลเพื่อจะส่งเสริมให้ไทยในเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมฮาลาลในภูมิภาคโดยการพัฒนาอุตสาหกรรมในหนนี้ก็เพื่อลดข้อจำกัดแก้ไขกฎระเบียบแล้วก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมฮาลาลแล้วก็เชื่อว่าในระยะยาวนะเขาตั้งเป้าว่าจะทำให้ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือว่าที่เราเรียกว่า GDP ภาคอุตสาหกรรมขยายตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ 1.2 หรือว่า 55,000 ล้านบาทภายใน 5 ปีในขณะเดียวกันนี่นะแรงงานอุตสาหกรรมก็เพิ่มขึ้นจำนวน 100,000 คนต่อปีต่อเนื่องยาวไปจนถึงปี 2567 เลยนะจ๊ะ ไอ้ยะน้องสาวหน่อยว่ามาตรการที่ออกมาล่าสุด นี่ก็ดีเหมือนกันนะกดไลค์ให้เลยจ้า บ๊ายบาย